สวัสดีค่ะ แซ่บสะดุ้งหรีอีกแล้วนะคะ วันนี้ตำรวมทะเลอีกแล้วค่ะ เมนูคือ the best ของของที่ร้านเลยนะคะ ลูกค้าสั่งเยอะมาก เพราะว่าจานใหญ่คุ้มค่าจุกจุกจุกแบบจุกดีอะแบบเหมือนเจอเก้านิ้วอะ <laughs> เพราะว่าสากก็ประมาณเกินเก้าป่ะ วันนี้แบบแซ่บแซ่บมากดูพริกซะก่อนนะคะ พริกแห้งพริกสดใส่ไปแล้วนะคะ ผงนัวนะคะใส่ไปเลยค่ะ ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยก็แซ่บค่ะ อ่าโอเค จากนั้นนะคะจะใส่เป็นน้ำตาลนะคะ เห็นใส่อย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเราตำครกใหญ่นะคะ น้ำตาลก็ต้องเยอะตามด้วยนะคะ อ่ะ ตามด้วยปลาร้าจ้า ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณสี่กระบวย นี่นะคะ โอเค จากนั้นใส่เป็นมะเขือเทศค่ะ รวมทะเลวันนี้มีปูม้านะคะ หอยแมลงภู่นะคะ มีกุ้งสุกกุ้งดิบค่ะ มีหอยนางรมด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ แกนมะนาวนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็มะนาวซี่บีบลงไปเลยนะคะ เราใช้มะนาวสดนะคะ รับรองว่าแซ่บมาก น้ำตาลเยอะปลาร้าเยอะมะนาวก็ต้องเยอะตามด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบว่า ไม่นัวไม่ไม่ถึงเครื่องนะเธอ อ่ะ เดี๋ยวขอแอบชิมหน่อยได้ปะ คือที่สุด คือแบบ
พี่ฟ้าไม่กินเหล้าเหรอคะ
ที่สุด
พี่ไม่กินเหล้าเหรอ
อันนี้ใส่ปูเค็มให้ด้วยนะคะหนึ่งตัวค่ะ
สัญญาใจหรือว่าสัญญาอะไรพี่
ปลา เอ้ย โทษทีปูม้าใส่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเนื้อปูม้าจะได้ดูดซับน้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ อันนี้เป็นกุ้งสุกกับหอยแมลงภู่นะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีกุ้งสดด้วยค่ะ ใส่เส้นมะละกอแบบกรุบกริบนะคะ สามร้อยอะเธอ จุกปะล่ะแค่นี้ก็จุกแล้วยังไม่หมดนะคะ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดแบบ อืม จุกจุก เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่มเลยค่ะ นั่งทานที่ร้านได้นะคะ เครื่องดื่มมีค่ะ หม่าล่ามีค่ะ ยำมีค่ะ อาหารมีค่ะ ส้มตำคือ the best นะคะ คนละครึ่งใช้ได้นะคะ อ่า เดี๋ยว Reawko จะใส่จานแล้วนะ เดี๋ยวตักใส่จานนะคะ เอากระดองปูม้าลงไปก่อนเนาะ รองด้านล่างนะคะ แล้วเราก็
ตั้งนานแล้ว
ตักขึ้นมาเลยค่ะ
จริงถามพี่เบนซ์ดิ
น่ากินไหมเธอ ดูความแซ่บดิ ดูความสีสิ ยังไม่จบนะ ตักเสร็จแล้วยังไม่จบนะ เพราะเรายังใส่ไม่หมดนะคะ เรายังใส่เครื่องไม่หมดนะคะ ยังเหลือหอยนางรมอีกนะคะ ที่เราจะต้องมาวางด้านบนนะคะ เธอว่าโอเคไหมล่ะ เธอว่าคุ้มไหมล่ะ คุ้มไหมเธอ สามร้อยเนี่ย ดูกล้ามซะก่อนปูม้าเราไม่ได้ใช้ปูแบบตัวละสิบยี่สิบนะคะ เราใช้ปูตัวใหญ่นะ ดูจากกล้ามได้ สังเกตจากกล้ามได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอวางแป๊บนึง ดูจานก็คือจานกับปากครกคือแบบสามารถวางด้วยกันได้ อันนี้คือหอยนางรมนะคะ เราก็จะให้แบบ ให้ทั้ง ทั้งกล่องแบบนี้เลยค่ะ ดูตัว ดูตัว ดูตัวหอยนางรม นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะลูกค้า นี่นะคะ อ่ะ finish แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ วางมะนาวให้นิดหน่อยนะคะ เผื่อใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ อย่าลืมนะคะ ร้านแซ่บสะดุ้งหลีเปิดทุกวันค่ะ หยุดทุกวันจันทร์นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย